เอาเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเกิดขึ้นจริงเป็นไปได้และก็เป็นไปแล้วครับกับรายงานล่าสุดผลการแข่งขันสาวไทยเราที่ต้องบอกเลยว่าล็อกถล่มอินเดียแบบสวยงาม สามต่อศูนย์ เซตในรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีกับรายการชิงแชมป์เอเชียพร้อมกับยังมีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับรุ่นพี่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นลีกตุรกีอย่างออมสินก็พาทีมชนะ สามต่อสอง แบบสวยงามหรือว่าจะเป็นลีกญี่ปุ่นที่มีทั้งข่าวร้ายและก็เรื่องราวดีๆของต้นสังกัดสาวไทยเราโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับน้องๆวอลเลย์บอลสาวไทยเราครับกับรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีที่ต้องบอกเลยว่าโอ้โหเมื่อเห็นผลงานแล้วเนี่ยยังคงเป็นเต็งสี่ของเอเชียกับการผ่านเข้ารอบต่อไปแบบสดใสมากๆนะครับเพราะเกมล่าสุดของวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีครับที่น้องๆสาวไทยเรานั้นโคจรมาพบกับทีมชาติอินเดียและก็ทำการเอาชนะไป สามต่อศูนย์ เซตซึ่งรูปแบบการเล่นก็ถือว่าเหนือกว่าชัดเจนมากนะครับเซตแรกนั้นสาวไทยเราครับเอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อเจ็ด คะแนนฟังไม่ผิดครับเราชนะขาดแบบนี้จริงๆเซตที่สองครับเราก็ชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบสอง คะแนนก็ดีขึ้นมาหน่อยสำหรับอินเดียนะครับแต่สุดท้ายเราก็ยังเล่นสบายๆอยู่และก็เซตที่สามเรายังชนะได้อีก ยี่สิบห้าต่อสิบ คะแนนซึ่งรวมทั้งหมดเวลาที่ลงเล่นนะครับเราก็ทำเวลาไปไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำ ห้าสิบห้า นาทีกับการเจอกับทีมชาติอินเดียในเกมที่สองส่วนเกมแรกครับน้องๆสาวเราเนี่ยก็สามารถเอาชนะออสเตรเลียมาได้เหมือนกันครับ สามต่อศูนย์ เซตซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าในเวทีเอเชียแห่งนี้ผมเองก็ยังการันตีนะว่าน้องๆสาวเรายังติด top สี่ได้โดยรายการชิงแชมป์เอเชียครับรายการนี้เนี่ยจะคัดเอาทั้งหมดสี่ทีมเพื่อที่จะผ่านเข้าไปเล่นในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีในประเทศชิลีปีหน้านะครับโดยจัดการแข่งขันทุกๆสองปีเดี๋ยวเรามาไล่เรียงสถิติเกมการเล่นกันก่อนสำหรับการเจอกับอินเดียถึงแม้ว่ารูปเกมการแข่งขันนั้นเราจะชนะแบบสวยหรูนะครับแต่ในเรื่องของสถิติก็ยังมีเรื่องที่ต้องปรับต้องแก้ไขกันอยู่มาเริ่มจากผู้เล่นทำแต้มสูงสุดกันก่อนนะครับก็เป็นหมายเลขสิบสองครับน้องธัญญารัตน์ที่ทำไปได้ทั้งหมดนั้นสิบเจ็ดคะแนนถือว่าค่อนข้างเยอะมากนะครับสิบเจ็ดคะแนนแล้วอีกคนนึงครับทำแต้มโดดเด่นเป็นอันดับสองของเกมนี้ก็เป็นน้องพิชยาดาครับที่ทำไปทั้งหมดสิบสี่คะแนนซึ่งภาพรวมของเกมรุกเราก็ถือว่าเด็ดขาดนะครับเด็ดขาดมีลูกหลากหลายและก็อินเดียเนี่ยเกม defense เขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่จังหวะ defense ไม่ได้จังหวะเกมรุกก็ตีไม่เด็ดขาดพอจังหวะน้องๆสาวเราสวนไปปั๊บเนี่ยได้แต้มเกือบทุกครั้งไปนะครับเกมรุกของเราสามารถทำได้ทั้งหมดเนี่ยสี่สิบคะแนนครับจากการเข้าทำเจ็ดสิบเอ็ดครั้งแล้วก็ยังมีน้องธัญญารัตน์ middle block กับน้องพิชยาดาเนี่ยที่เป็นสองตัวหลักในเกมรุกด้วยโดยเป็นบอลเร็วกับบอลหัวเสานะครับก็เลยโชว์ความโดดเด่นขึ้นมาบวกกับตัวเซตครับเราก็สามารถคุมจังหวะได้ดีมากมีการกระจายบอลครบทั้งกลางซ้ายขวาทำให้บล็อกอินเดียเนี่ยตามไม่ทันซึ่งเกมบล็อกของเราก็ไม่น้อยหน้านะครับสามารถทำได้แปดคะแนนด้วยกัน จุดเด่นก็คือการขึ้นพร้อมกันของ middle block ทั้งสองฝั่งที่อ่านเกมค่อนข้างเร็วแล้วก็ปิดเกมรุกของอินเดียอยู่หมัดเลยยังมีเกมเสิร์ฟอีกนะครับที่เราเสิร์ฟได้เจ็ดคะแนนจากการจี้ใส่ทางฝั่งของอินเดียถือว่าเป็นจุดอ่อนของเขาเลยแล้วยังมีเกมรับอย่างน้องโชติกานะครับที่อ่านบอลได้แม่นช่วยเปิดเกมรุกให้ทีมได้อย่างต่อเนื่องซึ่งถือว่าเรายังไม่เจอของจริงมากเท่าไหร่กับสองนัดที่ผ่านมาแต่ที่แน่ๆคะแนนรวมครับน้องธัญรัตน์นั้นสิบเจ็ดคะแนนน้องน้องพิชยาดาสิบสี่คะแนนน้องชยานุชแปดคะแนนครับกันนิกาหกคะแนนแล้วก็อีกหลายต่อหลายคนที่ทำให้เราเนี่ยเหนือกว่าแบบชัดเจนมากซึ่งเกมต่อไปครับเราก็จะเจอกับทีมชาติไต้หวันหรือว่าไชนีสไทเปเรียกว่าเป็นเกมที่หนักอึ้งพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าทีมชาติไต้หวันเองในรุ่นอายุนี้ประมาทไม่ได้จริงๆเนื่องจากเคยผ่านเข้ารอบเป็นหนึ่งในสี่ของเอเชียที่ไปเล่นวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีในปีสองพันยี่สิบสามด้วยนะครับปีนั้นเนี่ยก็มีญี่ปุ่นจีนไชนีสไทเปแล้วก็สาวไทยเราที่สามารถผ่านเข้ารอบไปได้แต่สำหรับรอบแบ่งกลุ่มนะครับน้องๆสาวไทยเราเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาผ่านเข้ารอบได้แบบสบายๆอยู่แล้วส่วนรอบต่อไปเนี่ยคงต้องไปลุ้นกันนะครับเพราะต้องเอาไปแค่สี่ทีมเท่านั้นที่สามารถผ่านเข้ารอบไปได้คู่แข่งหลักๆเลยที่เราต้องเจอเต็งๆเนี่ยก็น่าจะมีญี่ปุ่นจีนเกาหลีและก็ไชนีสไทเปส่วนเวียดนามไม่มีนะครับไม่ได้ผ่านเข้ารอบมาสำหรับเกมต่อไปครับน้องๆสาวไทยเรานั้นจะไปเจอกับทีมชาติไต้หวันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีในวันพรุ่งนี้นะครับยังไงก็รอชมรอติดตามกันได้ถ้าเกิดเล่นแล้ววัดคมกันแล้วเนี่ยเราสามารถเอาชนะไชนีสไทเปได้ก็มีโอกาสสูงเลยที่จะเป็นเต็งสามหรือว่าเต็งสองของเอเชียรอชมรอตามน้องๆกันนะครับเอาล่ะมาตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับเรื่องนี้ผมอยากจะมาอัปเดตมากๆกับลีกของตุรกีเชื่อว่ามีน้อยมากที่มาอัปเดตให้คุณผู้ชมรับทราบกันเนื่องจากต้นสกัดของศศิภาพรหรือว่าออมสินนั้นเล่นในลีกรองของตุรกีนะครับแต่ว่าผลงานโดดเด่นเหลือเกินกับสโมสรเดนิสลีและที่สำคัญไปกว่านั้นครับก็เป็นศศิภาพรที่ยึดตัวหลักลงตัวจริงครับสามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้สามต่อสองเซตซึ่งเซตแรกนั้นก็เป็นเดนิสลีครับต้นสกัดศศิภาพรเอาชนะไปก่อนยี่สิบห้าต่อยี่สิบสามคะแนนครับหลังจากเซตที่สองก็ยังเอาชนะได้อีกยี่สิบห้าต่อยี่สิบนะครับแล้วเซตที่สามมาเนี่ยกลายเป็นว่าคู่แข่งเองเขาก็ไล่ตีตื้นมาเหมือนกัน ยี่สิบห้าต่อสิบแปด คะแนนแล้วเซตที่สี่ก็ยังแพ้อีกจนเล่นยาวมาถึงเซตที่ห้านะครับก็มีการติวเข้มกันเยอะพอสมควรเลยบวกกับศศิภาพรนั้นก็ยังได้รับโอกาสลงเล่นและก็มีจังหวะช็อตตบสวยๆด้วยที่เหมือนสโมสรเดนิสลีเนี่ยตั้งใจคัดเอามาให้เลยนะครับก็ทำให้พาทีมเนี่ยเอาชนะไป สิบห้าต่อสิบสอง คะแนนส่งผลให้ตอนนี้นะครับการเล่นของเดนิสลีต้นสกัดของศศิภาพรนั้นอยู่อันดับที่สี่ของตารางครับแข่งไปห้าเกมชนะสามแพ้ไปสองเก็บไปตอนนี้เก้าคะแนนซึ่งก็ยังอยู่ในเส้นทางที่จะผงาดขึ้นไปดิวิชั่นหนึ่งได้อยู่นะครับเพราะแต้มเนี่ยไม่หนีห่างกันมากอันดับหนึ่งเนี่ยก็เป็นเอนโด คาซิยาก้าเลยที่มีทั้งหมดสิบห้าคะแนนครับแข่งไปห้าเกมยังไม่แพ้ใครเลยส่วนผลงานสถิติส่วนตัวก็ถือว่ายังหาไม่เจอนะครับสำหรับลีกรองตุรกีถ่ายทอดสดเนี่ยก็ดูยากมากแทบจะไม่มีเลยนะครับเรียกว่าไม่มีเลยก็ได้จะมีก็เพียงแค่สถิติการแข่งขันเท่านั้นสำหรับลีกรองตุรกีแต่ก็ยังสามารถยืนยันการันตีได้ครับว่าศศิภาพรเองยังสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจและก็ความเชื่อมั่นให้กับโค้ชตุรกีได้เป็นอย่างดีซึ่งก็ต้องรอติดตามกันในแมตช์ต่อไปเกมต่อไปโดยเดนิสลีเองนะครับก็จะโคจรไปเจอกับทีมอันดับรองบ๊วยของตารางในวันที่แปดพฤศจิกายนนี้ก็รอชมรอติดตามกันได้เลยนะครับส่วนมาอัปเดตกันอีกรอบนึงครับกับลีกของญี่ปุ่นซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นข่าวร้ายของไทยเราเลยก็ว่าได้ครับเพราะสะเทือนถึงทีมชาติกับน้องยูฟ่าดลพรที่เจ็บกลางเกมลีกญี่ปุ่นเลยครับอาจจะกระทบต่อซีเกมปลายปีนี้เลยก็ได้ซึ่งก็เป็นแมตช์ที่เจอกับคาริยาควินซี่นะครับตัวสกัดของนุสราต้อมคำส่วนรามาเรยามากาตะอย่างที่ทุกท่านทราบกันครับมีสาวไทยอยู่ถึงสามคนไม่ว่าจะเป็นอัชราพรคงยศยูฟ่าดลพรและก็ไก่วิมลทัศนพันธ์แต่ว่าเกมนี้ครับอารามาเรยามากาตะเนี่ยก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เป็นเกมแรกของตัวเองในฤดูกาลนี้เพราะแพ้ไปสามต่อศูนย์เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม และก็ ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด แต่ว่าเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับเมื่อช่วงกลางเซตที่สองนั้นยูฟ่าดลพรเองก็มีการกระโดดลงพื้นผิดจังหวะทำให้ได้รับบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าด้านซ้ายส่งผลให้ไม่สามารถเล่นต่อได้ทันทีนะครับและก็ต้องออกจากสนามไปแล้วอาการบาดเจ็บครั้งนี้ถามว่ากังวลไหมก็กังวลมากนะครับมันส่งผลให้สาวไทยเราเนี่ยไม่น้อยเลยกับการแข่งขันซีเกมแต่ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งเพราะเหมือนโค้ชโอ๊ตจะมีการมุ่งเป้าหมายชัดเจนเลยว่าเราจะมีการใช้ชุดเยาวชนเนี่ยผสมหรือว่าแทรกขึ้นมาด้วยเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับทัวร์นาเมนต์รายการนี้ก็คงไม่น่าห่วงกับสาวได้เรานะครับรายการซีเกมตู้เย็นอาจจะไม่มาแล้วไม่มาเลยก็ได้แล้วการเจอกับเวียดนามการเจอทีมต่างๆเนี่ยเราก็ยังถือว่าเหนือกว่าอยู่ส่วนผลการแข่งขันของลีกญี่ปุ่นวีลีกเองครับนับเฉพาะสโมสรสาวได้เราและกันนะครับ พี เอฟ ยู Blue Cat ของทัดดาวนั้นก็ไปแพ้เดนโซ่ครับเกมนี้สองต่อสามคาริยาควินซี่เอาชนะอารามาเรยามากาตะไปสามต่อศูนย์ส่วนที่ซามิสึสปริงครับต้นสกัดของหัตถยาบำรุงสุขก็สามารถล้มวิกตอเรียฮิเมจิได้สำเร็จสามต่อสองเซตนะครับแล้วก็หัตถยานั้นได้รับโอกาสเป็นตัวจริงบล็อกสวยๆงามๆหลายตัวหลายครั้งด้วยนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเรานะครับทางทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีและก็สาวไทยเราในลีกต่างแดนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆโดยก็ต้องอัปเดตติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย